เปิดร้านใหม่แต่เพิ่มสินค้าในร้าน TikTok Shop ไม่เป็นทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องเข้ามาในร้านค้าของเรานะอันนี้เป็นร้านค้าของเรานะ เราต้องสมัครร้านค้าให้เรียบร้อยนะคะ ให้มีตะกร้าอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเพิ่มคลิปรีวิวนะคะ ที่เราทำคลิปไว้แล้วนะคะ เราจะมาเพิ่มติตะกร้าสินค้าเพิ่มยังไงนะคะ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปในอัปโหลดรูปตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นคลิปรีวิวของเรานะ วิธีการเพิ่มสินค้าทำยังไงเราก็กดถัดไปนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นเพิ่มลิงก์ตรงนี้นะคะ เราต้องไปหาสินค้ามาก่อน
นะเห็นไหม
ตรงนี้นะคะยังเพิ่มลิงก์สินค้าไม่ได้เพราะว่าไม่มีเสียงเชิงพาณิชย์ของ TikTok นะ เราต้องไปเพิ่มเสียงพาณิชย์ของ TikTok ก่อนนะคะ
ต้องไปเพิ่มนะ
นี่นะกดเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกเสียงที่เราเลือกไว้นะคะ
อ่าสมมติเราจะเอา
นี่เป็นเสียงเชิงพาณิชย์นะคะเราก็เลือกไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเขียนชื่อคลิปวิดีโอของเรานะคะ นี่นะคะ พอเราเพิ่มเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มตะกร้าสินค้านะคะ อ่ะ นี่นะเพิ่มได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปเพิ่มสินค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ตลาดสินค้านะ อันนี้เป็นตลาดสินค้าเป็นสินค้า Affiliate นะคะ ส่วน TikTok Shop นี้จะเป็นสินค้าของร้านของเรานะ ถ้าเป็นสินค้า Affiliate เราก็ไปที่ตลาดสินค้านะคะ จากนั้นก็ไปค้นหาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอของเรานะคะ อันนี้มันเป็นเครื่องปริ้นแบบพกพาเครื่องปริ้นสติกเกอร์ แล้วก็ไปค้นหามานะคะ พอเลือกสินค้าได้แล้วนะคะ เราก็กดเพิ่มนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดเพิ่มไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาทำปกตรงนี้ก็ได้นะคะนี่เขียนชื่อปกไปในคลิปนะคะ เราจะใส่แฮชแท็กไปในชื่อคลิปนะคะ เพื่อให้คนค้นหาคลิปของเราเจอนะคะ ว่าเป็นการรีวิววิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากดโพสต์นะคะ ค่ะมาแล้วนะคะ เราก็มาดูนะ กดเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นสินค้าของเราแล้ว นี่เป็นสินค้าของเรานะ เราก็คลิกเข้าไปนะ นี่นะคะก็เป็นเครื่องปริ้นขึ้นมาแล้ว เรากดสั่งซื้อเพิ่มในตะกร้าได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มตะกร้าสินค้าใน TikTok Shop ของเราก็เพิ่มวิธีนี้นะคะสำหรับมือใหม่ก็ทำวิธีนี้ได้นะคะ ไม่รู้จะเพิ่มแบบไหนก็มาเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็มาแชร์นะสำหรับใครที่ต้องการหาเงินออนไลน์ผ่าน TikTok Shop นะคะ สามารถทำได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆ เพื่อมาหาความรู้หรือหาเงินออนไลน์บน TikTok Shop ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ